วาดกลมๆด้านในนะคะ แล้วก็กลมๆด้านนอกแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาโค้ง ให้เหมือนเป็นทิชชู่ที่กำลังใช้อยู่นะคะ แล้วก็เติมรอยประที่ขอบด้านบน แล้วก็ขอบด้านล่างของทิชชู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Ginkean Studio ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิด layer ใหม่เอาวางไว้ด้านล่างค่ะ ทำ layer เส้นให้เป็น reference นะคะ แล้วก็ลงสีทิชชู่เป็นสีอ่อน จินก็เลยปรับสี background ให้มันเข้มๆขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านในด้วยให้มันเป็นสีดำเลย เปิด layer ใหม่ขึ้นมา clipping mask ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น soft light นะคะ แล้วก็ลงเงาข้างๆ ให้มันดูมีมิติเล็กน้อยนะคะ เป็นรอยยับของทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ค่ะ ในนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เบาๆค่ะแบบนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ